คณะอนุกรรมการพิจารณารางวัลสมัชชาสุขภาพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายชุมชน ตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา นำกระบวนการ เอช ไอ เอ มาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่กรณีขยะกากอุตสาหกรรม พื้นที่ตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพื้นที่สีเขียวที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้หลากหลายพันธุ์ พร้อมแหล่งน้ำธรรมชาติตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีบริษัทกำจัดขยะกากอุตสาหกรรม เปิดดำเนินการในชุมชนหนองแหนถึง สาม แห่ง ทำให้มีบ่อทิ้งกากอุตสาหกรรม และบ่อน้ำเสียรวมกันถึง เก้า จุด นับเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาขยะสารพิษ เพราะพื้นที่สีเขียวได้กลายสภาพมาเป็นที่ทิ้งขยะอุตสาหกรรมสารพิษปนเปื้อน การลักลอบทิ้งขยะอุตสาหกรรมอาจทำให้สารเคมีหลายตัวปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำ ที่พบอย่างชัดเจนแล้วคือสารฟีนอล ซึ่งหากเกินกว่ามาตรฐานจะเกิดระคายเคืองผิวหนังทันที และมีผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว ชาวชุมชนหนองแหนต้องเผชิญกับสภาวะมลพิษต่างๆจากสารพิษ ถูกรบกวนด้วยกลิ่นเหม็นของขยะ ทั้งยังส่งผลถึงผลผลิตทางเกษตรกรรม ซึ่งเป็นรายได้หลักของกลุ่มชาวบ้าน ไรนาไม่สามารถให้ผลผลิตได้อย่างเต็มที่ ฟาร์มหมูหลายแห่งเสียหายจากสารพิษปนเปื้อนจนต้องปิดตัวลง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกิดกรณีพิพาทระหว่างบริษัทและชาวบ้าน เนื่องจากบริษัทได้ทำการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ และปัญหาบ่อขยะฝังกลบไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ทำให้มีสารปนเปื้อนเข้ามาในแหล่งน้ำของหมู่บ้าน จึงเกิดการรวมตัวเรียกร้องขึ้นอีกครั้ง เวทีนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการ เอช ไอ เอ ทีมนักวิชาการหลายองค์กรเข้าไปทำงานร่วมกับชุมชน จัดเวทีคิดหาวิธีการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น นำคุณภาพน้ำดินไปตรวจสอบ มีการระดมความคิดเพื่อหาสาเหตุที่มาของปัญหา ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัญหาดังกล่าวต่อสุขภาวะโดยรวมของชุมชน และร่วมกันค้นหาแนวทางแก้ไข และพัฒนาจากแผนที่วาดมือมาเป็นแผนที่กราฟิก เพื่อความง่ายต่อการสื่อสารมากยิ่งขึ้น
ทีแล้วเนี่ยเราในภาคประชาชนเนี่ยเรารับเรื่องของผลกระทบ เรื่องของความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นก็ดีเรื่องน้ำกินน้ำใช้ก็ดีที่เรา ได้รับผลกระทบนะครับ แล้วก็ เรื่องของสุขภาพที่ได้รับปัญหาดังนี้เนี่ยแล้วมันมีผลต่อสุขภาพ เรามองว่าเป็นปัญหาเดือดร้อน นะในระดับของชุมชนซึ่งเรารับไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็เกิดการมีเรื่องของว่าเราควรที่จะมีการจัดการ ที่ดีนะครับ เกี่ยวกับผู้ประกอบการเกี่ยวกับผู้ที่ประสงค์ที่หรือเอาของที่มาลักลอบทิ้งเนี่ยเราต้องมีกระบวนการที่จะไปต้อง ขับเคลื่อนแล้วก็ไปจัดการสิ่งเหล่านี้ที่มันไม่ดีเนี่ย เราใช้หน่วยงานของภาครัฐ ซึ่งเป็นหน่วยดำเนินงานแล้วก็มีบทบาทอำนาจหน้าที่ในการจัดการการกำกับดูแลเราหวังอย่างนั้นกรมโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหัวใจหลัก มีทั้งบทบาทอำนาจหน้าที่ในการกำกับดูแล นะในการเพิกถอนการอนุญาตนะครับการ เปิดให้หรือจะปิดให้บริษัทดำเนิน กิจการรวมไปถึงการกำกับดูแลหรือว่าการขนส่ง นะครับกากของเสีย ต้นทางปลายทางนะซึ่งเป็นหน่วยที่ รับผิดชอบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากว่าทางเจ้าหน้าที่ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยอยากจะให้ปฏิบัติตามข้อกำหนด อย่างจริงจังแล้วก็เคร่งครัดใน ข้อกำหนด แต่ละสถานประกอบการแต่ละกิจการแต่ละประเภทเนี่ยให้เป็นไปตามข้อกำหนด นะครับก็คงจะต้องฝากทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะให้ช่วยกำกับดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ชาวบ้านก็ยัง ต้องรับกรรมกันไปอยู่ จากการกลิ่นเหม็นจาก โรงงานที่มีสารพิษมาในในในตำบลเนี้ย ทั้งขยะก็ดีแล้วตามอากาศมามันมันเหม็นมากครับขอขอฝากหน่วยงานที่ ที่จะช่วยแก้ไขอย่างจริงจัง ให้ชาวบ้านตำบลหนองแหนเนี่ยครับ
หลังจากที่ข้อมูลถูกส่งผ่านไปยังสื่อมวลชน เผยแพร่สู่สาธารณชน ทำให้ได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ปัจจุบันผลดำเนินการที่เป็นรูปธรรมในแง่ของความช่วยเหลือ มีการจัดตั้งเครื่องบำบัดสารฟีนอลน้ำบ่อตื้นประจำครัวเรือน ได้รับการอนุเคราะห์ถังน้ำจากบ่อน้ำบาดาลพร้อมเครื่องผลิตน้ำดื่มมีการปลูกหญ้าแฝกสลายสารฟีนอล รวมไปถึงการหยุดการลักลอบทิ้งขยะจากผู้ประกอบการ แม้ว่าชุมชนจะมีความเข้มแข็งขึ้น มีการจัดทำข้อมูลที่เป็นระบบ ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน แต่บริษัทกำจัดขยะยังคงเปิดดำเนินงานอยู่อย่างต่อเนื่อง นั่นหมายถึงชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังคงดำเนินกระบวนการเรียนรู้ การวางแผนและทดลองการแก้ไขปัญหาจากผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อไป และยังคงต้องการความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนอย่างจริงจัง ก่อนที่ผลกระทบจะลุกลามจนเกินเยียวยา